วันนี้เราก็จะทำ vlog ไปโรงเรียนหนึ่งวัน
เออให้หนูไปซ้อมเถอะ
ซ้อมตักบาตร ภาพที่ห้าเราไม่กล้าถ่ายเพราะครูหล่อ ไหนลองสิ
ยังไม่จบออกไป
อดีตเคยเป็นแบบนี้ มาขึ้นลูกแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Hello Cookie นะคะ วันนี้เราก็จะทำ vlog ไปโรงเรียนหนึ่งวัน อืม เดี๋ยวเราไปเจอตอนที่เราอาบน้ำแต่งตัว ทำทุกอย่างเสร็จแล้วเตรียมไปโรงเรียนอ่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปโรงเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนเข้าแถวกันนะคะอ่ะเพื่อนมารับพอดีเลย เพื่อนเรามารับแล้ว ตอนนี้เราก็เข้าแถวเสร็จแล้วนะครับโอ้แสงแดด แสงแดด เออเราจะไปเรียนคาบที่หนึ่งนะคะ
เออให้หนูไปซ้อมเถอะ
โอ้ยซ้อมอะไร
ซ้อมตักบาตร ซ้อมตักบาตร ตักบาตรแล้วหนึ่ง
เราก็จะไป เรียนเรียนข้าวกัน
ครูที่สอนแผนสองครู
ตอนนี้เราก็อยู่คาบที่
รับไม่ไหวเห็นไหม มันมันทำอะไรยากไปหมด ลดลงนะนี่ลดแล้วนะไม่ใช่ไม่ลดนะ
อ๋อ
ลด
เอาไม่เอากูไม่เอา
ไม่มันต้องอยู่กับครู
เอาถ่ายแล้วเหรอ
ฮะ ตอนนี้ก็คาบที่หกแล้วนะคาบที่ห้าเราไม่กล้าถ่ายเพราะครูหล่อ ใช่คาบที่ห้าเราไม่กล้าถ่ายเพราะครูหล่อ
ครูก็มาดู
ขึ้นเฟซปิ้งอาราเรสนะ
คาบนี้ครูจดครูให้จดแบบจดจดครูไม่สอน
เราไม่ชอบคุณครูนี้เลยเราเล่นเรารักเราชอบค่ะเราชอบ เราก็จะลงไปทำความสะอาดกันนะคะ อาจารย์ให้งาน อาจารย์ให้งานคือต้องทำความสะอาดหอประชุม สวัสดีค่ะพลอยวันนี้สระ วันนี้สระผมมาไหม สระผมไหม
ไม่ได้สั่งมาค่ะ
กี่วันแล้ว
ยี่สิบวันค่ะ
ไหนลองสิ
อย่ามายุ่งออกไป
เราจะไปหอประชุมกันนะคะทุกคน
พังมาพังรถเขาได้ไง อย่าใส่หัวข้ารถเขาสวัสดี
อันนี้ช่องปลาย Channel นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เราก็ มาถึงที่หอประชุมแล้วนะ กูให้จังใดละเอา โมเมนบ้านบาร์บี้เดซี่ไม่มาเฮ็ดง่ายๆ
น่ะอุตส่าห์มัดผมแล้วแม่งก็หลุด
นี่เอานี่ไหมอันนี้คือครูที่ปรึกษาเรานะคะ มา ครูที่ปรึกษาเรานะคะครูหันมาหน่อย เพื่อ ทำ YouTube ไง ตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังทำอยู่นะ ผอ Channel นี่นะดูรูปร่างเพื่อนเรานะ อดีตเคยเป็นแบบนี้ ปิ๊งอ่ะขึ้นรูปแล้ว เราจะบอกว่าเราเจอชายแท้นะคะเดี๋ยวเราไปให้ดูชายแท้แต่งหญิงมาโรงเรียนเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะแต่งหญิงมาทำไม สวัสดี นี่แหละค่ะชายแท้ที่เราเจอนะคะ ตอนนี้เราก็เลิกเรียนแล้วนะคะ เราก็แวะมาบิ๊กซีมาวิกมาบิ๊กซีกับเพื่อน ตอนนี้เราก็กลับจากบิ๊กซีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเล่นแบดที่โรงเรียนกันนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย นี้เราก็จะมาเตรียมสถานที่เพื่อจัดกิจกรรมทำบุญ ใช่ของโรงเรียนนะคะ
ร้อนมากอีดอกเปิดคลิปทำไมตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศของเรากันนะคะ